สวัสดีค่ะ พบกับมี่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาพบกับมีนปิง ในงานบวงสรวงซีรีส์ที่บรรยากาศค่อนข้างจะตึงนิดๆ เพราะมีคนหวงน้องหนักมาก น่าเอ็นดูจริงๆ รักมากก็ย่อมหวงมากเป็นธรรมดา ถึงจะเป็นโมเมนต์เก่า แต่เราก็ยังฟินนะคะนำมา rerun ใหม่ ส่วนจะเป็นใครนั้นมารับชมกันเลยค่ะ ก่อนงานเริ่ม พี่คุยกันมุ้งมิ้งกับน้องสองคน ก่อนเริ่มพิธี พี่ก็ยืนไม่ห่างน้อง คอยแตะตัวน้องตลอดเวลา ติดน้องสุดๆแล้ว เอ็นดูในความติดน้องของคนพี่ น่ารักไม่ไหว ช่วงบวงสรวงซีรีส์ เมื่อน้องเดินไม่รอพี่ และมีใครบางคนมายืนข้างๆน้อง แต่น้องอยู่ในสายตาของพี่ตลอด และพี่เริ่มมีอาการบางอย่างแล้ว แต่น้องยังไม่รู้ตัว ความหวงน้องเริ่มทำงานแล้ว พี่รีบเดินอย่างไวเพื่อมายืนข้างๆน้อง ด้วยใบหน้านิ่ง เรียบ แบบไม่ได้ดึงนะ แต่มันตึงเอง
Oh no!
ช่วงถ่ายภาพ อาการมันเป็นยังไงนะนิชา ใครยืนใกล้น้องไม่ได้เลย พี่หวงจนน้องเกร็งไปหมดแล้ว ก่อนสัมภาษณ์ พี่เสียอาการสุดๆ ต้องคอยดึงน้องตลอดเวลา นิชาเอ้ย นั่นผู้กำกับนะ แกจะหวงน้องกับทุกคนไม่ได้ ใจเย็นๆ ฮึบๆไว้ ทำงานก่อน รักมากก็หวงมาก แบบไม่สนลูกใคร ถึงบรรยากาศจะดูตึงๆ แต่ก็ฟินค่ะ เขารักกันมากขนาดนี้ แอเรียชอบมาก สมองไหลตามๆกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ